สวัสดีครับ เราก็จะมาต่อใน chapter ที่ 3 นะครับ เราจะมาพูดถึงการทำ UI นะครับ หรือ User Interface ใส่ให้กับตัว Ionic นั่นเอง โดยใช้ Directive หรือว่า CSS Class ที่ Ionic เขาได้เตรียมมาให้เราแล้วนะครับ คราวนี้ที่เราทำค้างไว้เมื่อ chapter ที่ 2 คือเราทำให้อะไรครับ สามารถเรียก state ผ่าน URL ได้จากไฟล์ไหนที่เราทำไว้ app.js ใช่ไหมครับ เรามี 2 state เนาะ มี state login กับ state ที่เป็นของ about us โดยตอนที่เรา test เราจะ test ผ่านอะไรครับ URL นะครับ ลักษณะนี้แล้วก็จะมีว่าถ้าเกิดว่าเปิดแอปขึ้นมาจะให้ดีดไปหน้าไหนก่อน แล้วก็ใส่ otherwise ขึ้นไปเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะดีดไปหน้าส่วนของ login แต่ login ผมใส่แค่นี้เป็น text ธรรมดา เพราะฉะนั้นผมดึงผมลากทำอะไรก็ไม่ได้ ถูกไหมครับ คราวนี้เราจะทำให้มันเริ่มใช้งานให้เป็นในลักษณะ interface ของ Mobile Application มาดูกันเลยดีกว่านะครับ บอกว่าโอเค ไปแก้ไฟล์ login นะ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ template เป็น login.html นะครับ คราวนี้นะครับเรามารู้จักโดยพื้นฐานของ Ionic ที่เขาให้เราใส่ไว้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ไฟล์ที่เราทำเป็น HTML ตัวนี้เราจะต้องใส่ให้เป็น เฮ้ย นายนะ เป็น view นะครับ เห็นไหม WebStorm ช่วยเราแล้วเป็น intelligent เนาะนะครับ view ขึ้นมาใช่ไหมครับ ใน view มีข้อมูลมีเนื้อหาคือ ion content แบบนี้นะครับ แล้วไงอีก เวลาเราทำงานนะครับ เราจะทำงานในส่วนของส่วนที่เป็นเนื้อหาใช่ไหมที่เราจะเห็นต่างๆ นานาเนี่ย เราก็เอา content ของเราไปใส่ที่ตรงนี้ ผม move ไปนะครับ แล้วคราวนี้ผมลอง save ปึ๊บนะครับ ดูที่เกิดอะไรขึ้น อ้าว เหมือนเดิมไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง ดูดีๆนะ ใครเรียนกับผมต้องสามารถตืดปุ๋ยตืดปุ๋ย เห็นไหมครับ มันเริ่มที่จะมีเอฟเฟกต์และ scroll ได้และลักษณะนี้นะครับ มันดึงมันกลับ คราวนี้เนี่ยแหละครับ พื้นฐานคือทำให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นวิวก่อนนะ แล้วในวิวก็มีในส่วนของ content นะครับ แค่นี้มันก็ยังไม่ได้ UI ใช่ไหมเรามาดูต่อ content เราใช้ไปแล้ว เป็น Ion Navigation Bar หรือ Ion Nav Bar นะครับ ใส่ที่ไหน บางคนไม่รู้บอกฉันจะไปใส่ในตัวของ Content เลย ไม่ใช่นะครับ บาร์ตัวนี้มันคือส่วนหัวนะครับ ไอ้ Content มันคือส่วนตัว เราก็จะไปใส่ในส่วนหัวก็คือเป็น Nav bar นะครับ ทำการเซฟลองไปดูซิ เห็นไหมครับ บาร์นี้โผล่มาแล้ว เวลาผมดึงปุ๊บบาร์ตัวนี้จะไม่ขยับ มันจะเห็นไหม ติดอยู่ข้างบนละ นี่คือ Ion Nav Bar นะครับ แต่บางคนบอกว่า อยากจะมีอะไรบ่งบอกด้วยในบาร์ข้างบนใช่ป่ะครับ ผมอยากได้เป็น Ionic Workshop นะครับทำการเซฟ เอ้า ไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะจริงๆ มันไม่ถูก pattern ของ Ionic ที่เขากำหนดไว้ เราจะต้องใช้เป็น Ion Nav Title ขึ้นมาด้วยในนี้ถึงจะสามารถใช้ได้ เพราะฉะนั้น ก็ใส่เข้าไปข้างใน nav bar นะครับ สังเกตว่า nav มันก็อยู่กับ nav ทั้งนั้นนะ navigation นะครับ navigator อะไรอย่างเงี้ย bar แล้วเราค่อยเอาตัวนี้ ใช่ป่ะครับ move มาใส่ข้างในจัดหน้านิดนึงนะครับ ลองไปดูซิ มายัง ปึ๊บ มาไหมครับ ไม่มา เพราะผมใส่ผิด ถูกปะ ตอนที่มันทำ auto complete มันไม่ใช่ nav bar มันเป็นอะไรครับ nav title นะครับ ดูดีๆนะ ตอนที่ auto complete มันทำงาน เห็นไหมครับ nav title เห็นไหม เห็นความสามารถของWebStorm ยังผมแก้แค่ข้างบนนะ ข้างล่างตัวแท็กปิดมันเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ทำให้ดู เห็นไหมครับ แล้วตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับ ผมขอ เปลี่ยนเป็นแค่ตัว Workshop ก็พอเนาะโอเค คราวนี้ พอเราได้ในส่วนของโอเคบาร์เป็นอย่างนี้แล้ว ตรงนี้ขยับได้แล้ว แต่ มันก็ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหม มันน่าจะมีปุ่มเข้ามาบ้างนะครับ เช่น ผมอยากมีปุ่มในส่วนของข้างบนบาร์ทำได้ไหม แหมมาสักขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับ แต่ปุ่มกับตัว title มันก็จะคนละที่กันเนาะ สมมติว่าผมวางที่นี่ ion นะปุ่มเป็นไรbutton นะครับ เติม s ด้วยนะครับ ปึ๊บ เป็น AAA ไม่เอาดีกว่า เป็น set up ให้มันสื่อนิดนึง สังเกตดูว่า มันกดไม่ได้ เหมือนมันไม่มี action อะไรเกิดขึ้นเลย เพราะ ไอตัว Ion Nav Button เนี่ย จริงๆ แล้วอ่ะ มันเป็นแค่ในลักษณะของการจัดวางนะครับ ในการจัดวางเฉยๆ แต่จริงๆ มันไม่ใช่ปุ่ม โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มใส่เกี่ยวกับปุ่มเข้าไปให้กับมันนะครับ ดูนะ ในส่วนของ text ที่ผมบอกไว้เป็น side left หรือ right เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ผมจะมาใส่ปุ่มจริงๆก่อนก็คือเป็นปุ่มของ HTML นั่นแหละ เป็น ดูตามนี้นะ ให้มัน light reload นะครับ ปุ่มก็อยู่ในตัวนี้ button นะครับ เอาคำว่า setup นะเอาคำว่า setup นะครับ มาไว้ในนี้ ปึ้ง ได้ปุ่มมาแล้ว แต่สวยไหม ไม่สวยเลย ไม่สวยเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาทำกัน เรามาดูเกี่ยวกับนี่ก่อนดีกว่า left กับ right มันคืออะไรนะครับ ความหมายของมันก็คือ ปุ่มเนี่ย ซ้าย เห็นไหมชิลไหม left ถูกไหมครับ สมมุติผมอยากให้มันไปด้านขวา เห็นไหมมันก็ไปในลักษณะนี้ได้ บางคนบอกว่าอ้าวแล้วอยากได้ปุ่ม left กับ right อ่ะมันจะทำไง เมื่อมีไซส์อย่างนี้ ดูนะครับ เราทำการ copy มานะ ผมเปลี่ยนนี้เป็น left ปุ่มนี้เป็น about left เป็น setup ซ้ายไอ้ขวาเป็น about นะครับ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับ ถ้าถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดอยากมี 2 ปุ่มอยากทางซ้ายอ่ะทำยังไงใช่ไหมครับ ผมก็ duplicate บรรทัดนี้นะครับ copy วางดีกว่า ปึ้ง เห็นไหมครับ เราก็จะได้ปุ่มมาที่อยู่ด้านซ้ายเรียบร้อยแล้ว แต่ผมขอใช้ปุ่มเดียวพอเนาะโอเค คราวนี้ปุ่มมันเป็นปุ่มในลักษณะของ UI ของ HTML ธรรมดา มันไม่สวยอะเนาะ มาใส่ให้มันสวยนิดนึงนะครับ เราก็จะมาใช้ใน part ของ CSS แล้ว เพราะตอนนี้เราใช้เป็น Directive ที่ Ionic เขากำหนดมาโดย default นะครับ จริงๆ ผมไม่อยากอธิบาย CSS ที่มันเกี่ยวกับส่วนในพวกนี้มากนะ ผมอยากให้ยึดใช้ในลักษณะของตัว Ionic ที่มีให้เลย แต่ส่วนอื่นเนี่ยก็มาใช้ใน CSS นะครับ Style Sheet ที่เขากำหนดให้จะดูง่ายกว่านะครับ มันบอกว่าไง CSS ที่เป็นปุ่มคือ button เนี่ยนะครับ CSS เนี่ย class type หมายความว่าเป็น base ความหมายก็คือเนี่ยใส่ตัวพื้นฐานเข้าไปก่อนว่า เฮ้ย แกเป็นปุ่มนะครับ ใส่คลาสเข้าไปในปุ่ม เหมือนการทำเว็บอะเนาะ Setup ตัวนี้ผมขอใส่คลาสนะครับ เป็นปุ่มจึดึงเห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันใส่คลาสเข้าไปคลาสเป็นปุ่มนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ UI ก็รูปแบบการทำงานUI แสดงผลเนี่ย มันก็จะคล้ายๆของตัวพวก Mobile Application ละ ต่อไปบอกว่า เฮ้ย ชนิดเนี่ย ให้เป็นปุ่มนะ เป็น base เลยมาตรฐานที่จะต้องมี แต่มันมี option เพิ่มเติมให้นะครับ option เนี้ยผมยังไม่ใส่ เดี๋ยวผมไปใส่ตอนหลัง ผมขอใส่สีไปก่อนนะครับ บอกเป็นปุ่มก็จริง แต่อยากได้เป็นสี dark นะครับ สีมืดๆ button นะครับ เป็นอะไรอ่ะ dark มืด ปึ้ง เห็นไหมครับ อันนี้เป็น button เป็น positive ปึ้ง เห็นไหม เราก็จะได้เป็น เฮ้ย ชนิดนะ สีเป็นอะไร พวกนี้เดี๋ยวเราสามารถที่จะไปดูนะครับ ตัวอย่างได้ในเว็บของ ionic นะครับ เราค่อยมาดูกันตอนหลัง ตอนนี้ใส่ตามผมลองทดสอบแค่นี้ก่อน โอเคไหม นี่ใส่ปุ่มให้กับมัน ต่อไป เฮ้ย แล้วผมอยากได้ปุ่มที่มันวางอยู่ข้างล่างอะ่ะ เหมือนเวลาเราแบบทำ login อย่างเงี้ย มี user มี password มีปุ่มอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงนะครับ ของผมมีอะไรบ้าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ปุ่มอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ขอเซฟไว้ก่อน ผมอยากทำปุ่มเพิ่มนะครับ โดยที่ให้มันอยู่ในตัวเนี้ย login view login view ของเราอยู่ที่ไหน สังเกตดีๆ อยู่ในส่วนของ content อันนี้เรายุบไว้ก่อนนะครับ เราไม่มองละ เราจะมาทำในส่วนนี้นะครับ ขอใส่ br ไปหน่อยนะ ทีเดียวก็ทำเป็นปุ่ม class ที่เป็นปุ่ม เห็นไหมครับ ลักษณะนี้เป็นอะไรเดีย login ใช่ไหมครับ ได้ปุ่มมาแล้ว แต่เฮ้ย มันไม่ใช่ปะมันเล็กไปหน่อยปะเห็นไหมครับ เราอยากได้ให้มันใหญ่พอดีกับตัวหน้าจอเลย เราอยากได้ไง ผมบอกแล้วว่าปุ่มมันมีทั้งชนิด มีสี ต่อไป option คือ เฮ้ย คุณอยากให้มันทำอะไรเป็นยังไง ขนาดอะไรอย่างนี้ คุณสามารถใส่เป็น button full ได้นะครับ ก็คือเต็มนั่นแหละไหมตัว intelligent ก็จะขึ้นมา ลองสังเกตดูว่าผมใส่ปั๊บ ว้าว ได้มาแล้วเรียบร้อย เห็นไหมครับ นี่ เราก็จะมีปุ่มนะครับ ที่เป็นคลาสชนิดของปุ่ม CSS นะ แล้วก็มีขนาดเป็น full ก็คือเต็มพื้นที่เลย แล้วก็ปุ่มที่อยู่ในเนี่ย navigator bar เห็นไหมครับ ไปทางซ้ายและไปทางขวา ง่ายไหมนะครับ นี่คือการวาง UI พื้นฐานนะครับ การใส่ CSS พื้นฐาน การใช้ Directive ที่ ionic เขาเตรียมมาให้เรานะครับ ผมยังไม่ใส่รายละเอียดอะไรไปเยอะมากเกี่ยวกับ UI นะ จริงๆ คือคุณสามารถไปตามดูได้ ผมจะทำเฉพาะส่วนที่สำคัญนะครับ ลองเอามาใช้งานก่อน พอคุณเข้าใจคุณก็สามารถไปเปิดทดสอบลองเล่นอย่างอื่นได้นะครับ โอเค คราวนี้นะครับ จะมาต่อกันอีกนิดนึง เกี่ยวกับ CSS ที่เกี่ยวกับ list แล้วก็ item นะครับ คืออะไร list กับ item เหมือน list อะเหมือนหน้า contact เวลาเราเปิดโทรศัพท์อะเลื่อนปื๊ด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 เรามีใน contact เยอะๆ หลายๆ คนก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เป็น list ใช่ไหมเป็น record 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 มานะครับ แต่ตอนนี้ผมจะมาจัดวางนะ ในนี้ก่อนนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะผมใส่เป็น div มาเว็บไหมล่ะ class ที่เป็นในรูปแบบของ list นะครับ ปิด div ตัวนี้ในตัวนี้เราจะมีในส่วนของ div ที่เป็น item นะครับ แบบนี้ผมขอเอาตัวนี้ย้ายเข้าไปนะ อยู่ใน list โอเคกี่ไปโดนนะครับ วางซึบมาลองดูซิเกิดอะไรขึ้น ดูดีขึ้นไหม เห็นไหมครับ สมมุติผมขอเปลี่ยนนะ เป็น นี้แล้วกัน ไปเรื่อยๆเนาะขอ copy นะครับ วาง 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 นะครับ 1 2 3 4 นะครับ เห็นไหม1 2 3 4 มันก็ปึ๊บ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 ของมาเรื่อยๆ ใช้ในลักษณะของ list เข้ามานะครับ ส่วนตรงนี้ผมเอาทิ้งนะ ผมทำขึ้นมาทดสอบเล่นๆ เห็นไหมครับ คราวนี้ number 1 2 3 4 เป็นในรูปแบบของ list นะครับ ที่ใน list นั้นก็มี item 1 2 3 4 อยู่ในนั้น จัดวางเหมือนทำเว็บไซต์เลยเนาะ คราวนี้มาดูต่ออีกนิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะอะไรครับทำให้ list มีรูปแบบที่แตกต่างออกไปได้ด้วย เช่น ตอนนี้ใช่ไหมครับ list ของเราคือมันเต็มอยู่นะ บางคนแบบเฮ้ยไม่ชอบอะ่ะ อยากให้มันแบบขยับเข้ามาหน่อย อ่ะ ลองดูซิมี list ที่เป็น inset เห็นไหมครับ มันมีขอบมาเรียบร้อยแล้ว เท่ชะมัดเลยนะครับ และอยากมีอะไรอีกนะครับ นี่เราใช้ไปแล้วเนาะ อยากมี ในลักษณะของให้มันสวยในรูปแบบของแบบมีมนมนข้างบนข้างล่างมีเงา เราสามารถใส่ option ไปเพิ่มโดยที่ใส่คลาสที่เป็น card นะครับ เห็นไหมครับ เท่ไหมล่ะ เห็นไหม ต่อไปอยากได้ส่วนแบ่งของ item อีกนะครับ สมมุติผมเอา 1 2 แล้วมีตรงนี้คั่นมาเป็น div สักตัวหนึ่งนะครับคลาสที่เป็น item นะครับ item เป็น item divider นะครับ save เห็นไหมครับ อันนี้อาจจะเป็น โซนสมมุติผมบอกว่าเป็นโซน B นี้แล้วกัน เห็นไหมครับ ขอ Copy ตัวนี้ไปนะทำตามผมได้เลย อันนี้ขอให้เป็นโซน A นะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถจัดวาง UI ในลักษณะนี้ได้ ผมขอปิดคอนโซลก่อนนะ เห็นไหม คุณก็จะได้ list นะครับ ที่มี item อันนี้เป็น divider นะครับ อันนี้เป็น item ธรรมดาธรรมดาเป็น divider แล้ว UI ลักษณะนี้นะครับ ผมใส่เป็นการ์ดเข้าไป แต่จริงๆเมื่อคุณใส่การ์ดคุณไม่ต้องใส่ตัว list ที่เป็น inset ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวการ์ดมันมี inset อยู่ในตัวแล้ว หรือคุณไม่ใส่การ์ด ไม่อยากได้เงานะครับ อยากได้แบบนี้ก็ได้แบบเคลียร์ๆหน่อยนะครับ คุณก็จะได้แล้วว่าการใส่ UI โดยใช้ Directive พื้นฐานนะครับของ Ionic แล้วก็การใช้ CSS Class ที่จำเป็นนะครับนำมาใช้งาน โอเคนะครับ ก็ผมก็สรุปไว้ในนี้แล้ว ส่วน 2 ตัวนี้ผมยังไม่ได้พูดถึง เดี๋ยวเวลาผมทำฟอร์มนะครับ มันจะมีพวกนี้2ตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ตอนนี้อยากให้ลองเล่นกันไปก่อนว่า โอเค ฉันลองเล่นนะ ปุ่มนะ บาร์ข้างบนนะ ปุ่มที่อยู่ในบาร์นะครับ การวางรูปแบบของ list นะครับ เพื่อทำให้มันสวยงาม ใน list ก็จะมี item เกิดขึ้น แล้วก็เนี่ยใส่ไปตามนี้เห็นไหมครับ ผมจะบอกว่าคุณต้องมี list ก่อน คุณสามารถใช้ option ได้ก็คือให้มัน isset นะ คุณใช้ item นะครับ มันก็จะมี option ต่างๆ นานาที่เอาเข้ามานะครับของผมเป็น item divider นะครับ หรือให้มันมีเงา มีขอบมุม corner อะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้ในรูปแบบของ CSS ที่เป็น class เข้าไปนะครับ ก็จะให้ interface ตามนี้ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบการทำ UI เพียงแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะไม่สอนทำ ionic นะครับ แต่ผมจะสอนให้คุณเปิดแอปพลิเคชันของคุณได้ในมือถือ แล้วก็แท็บเล็ต โดยที่คุณยังไม่ต้องบิวอะไรเลย แค่ลงแอปในมือถือหรือแท็บเล็ตใน Google คือ Play Store หรือ Apple นะครับ iOS เนี่ยนะก็คือ App Store นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เฮ้ย เนี่ยมันง่ายนะ แล้วคุณก็สามารถที่จะแชร์ในลักษณะเนี้ยให้เพื่อนคุณดูด้วยว่า เอ้ย interface ที่ฉันทำเป็นอย่างนี้ทำงานอย่างงู้นอย่างนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ ก็ขอจบ chapter ที่ 3 แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ Subscribe ใน YouTube ไว้ด้วย จะได้มีกำลังใจที่จะทำวิดีโอต่อไปเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ